สวัสดีครับ <coughs> จะบอกว่าวันนี้ อาจจะต้องเสียมารยาทนะครับ ขออภัยนะครับ ขออภัยที่ไลฟ์ไปด้วยแล้วก็ทานข้าวไปด้วย กินข้าวไปด้วยนะครับ วันนี้จะมาบอกพวกเราว่า ทำคลิปของ EP ต่อไปน่าจะเป็น 329 นะครับ แต่ปรากฏว่าพอจะเอามาลงกับ iPad ตัดต่อคลิปปรากฏว่าเหมือนจะ ไฟล์จะเสีย ไม่ใช่ไฟล์เสีย ครูคิมพลาดนะครับ ดึงมาแล้วก็ไปลบมันซะ ตอนนี้กำลังกู้ไฟล์อยู่นะครับ อาจจะไม่ได้ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร เรามีสำรองนะครับ เรามีสำรองที่ TikTok พอดีโชคดีนะ โชคดีที่ TikTok ยังมีไลฟ์ใน TikTok แล้วก็เอาคลิปขึ้นมาได้นะครับ อาหารเย็น อาหารเย็นของคิมวันนี้เป็น ถั่วนะครับ มีถั่วแล้วก็ไข่ต้ม ไข่พะโล้ต้มนะครับ แล้วก็มี ปลาทูนึ่งนะครับ มีปลาทูนึ่ง มีอกไก่นึ่งนะครับ สวัสดีครับพี่พา สวัสดีครับ ทานข้าวด้วยกันครับพี่ พี่ทานข้าวยัง วันนี้เสียมารยาทนะ วันนี้ขออนุญาตเสียมารยาทนะ กินข้าวไปด้วยแล้วก็ คุยกับพวกเราไปด้วยนะครับ อาจจะ สวัสดีครับ เสียงอาจจะ ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะครับ ขอประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะว่า อยากคุยกับพวกเราจริงๆนะครับ อยากคุยกับพวกเรานะครับ เป็นโมเมนต์ที่ กินไปคุยไปนะครับ เป็นกินไปคุยไป ใครที่จะกำลังกินข้าวก็กินไปพร้อมกับคิมได้นะครับ ทานแล้วนะครับ ครับ มื้อเย็นไม่มีอะไรครับ มื้อเย็นสบายๆ มื้อเย็นสบายๆแบบนี้เลย ไม่ต้องคิดอะไรมากของคิมนะ
जादू सा डाला, जादू सा डाला।
อันนี้หนังใน Netflix มีหนังอินเดียเข้ามานะครับ ชื่อหนังชื่ออาอะไรสักอย่างนี่แหละ คล้ายๆคังคูใบ พรุ่งนี้ตอนแรก ตามพี่กิน5 โมง <laughs> ดีจังกินข้าวตอน5 โมงมีเวลากิน5 โมงไม่ไหวพี่พา5 โมงกินยังแดดร้อนอยู่เลยอ่ะ แดดร้อนทำกับข้าวไม่ไหว เมื่อวานไปเต้นกับครูแบงค์ เมื่อวานไปเต้นกับครูแบงค์สนุก แต่ไม่ได้ตั้งใจไปนะครับ แบบอยากไปเซอร์ไพรส์ เอ้ยไม่คือตั้งใจไป แต่ไม่อยากไปก่อนเวลา เดี๋ยวน้องเจอหน้าเราเร็วเดี๋ยวน้องจะให้เราขึ้น เราก็เลยไปแบบ late ๆนิดนึงแอบไปเซอร์ไพรส์ตอนที่น้องเต้นแล้วเงี้ยครับแต่ก็เช็คตารางเวรแล้วมันเมื่อวานเป็นวันพฤหัสนะครับเวรน้องแบงค์น้องแบงค์สอนเมื่อวาน สนุกดีเจอพี่ๆก็สนุกดีนะครับ ตื่นเต้นรู้สึกแบบตื่นเต้นอ่ะ เวลาเจอพี่ๆเจอพี่ๆที่เหมือนกับรู้จักมันมาก่อน พี่ๆก็รู้จักเรานะ พี่ๆก็รู้จักเฮ้ยครูคิมยกไม้ยกมือใส่กันแล้วก็เต้น แต่คิมก็เต้นกับน้องได้นะเพราะเรารู้จักชื่อท่าเนาะเราเป็นท่าเรารู้ท่าเราก็ไปเต้นกับน้องได้ แอดมินไปวิ่งนะครับแอดมินไปวิ่ง แอดมินก็กำลังไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย แอดมินซื้อหวยในแอปเป๋าตัง80 บาท แต่เดี๋ยวมันจะถูกไงเดี๋ยวถ้าถูกขึ้นมาเดี๋ยวไม่ยืนยันตัวตนแล้วเดี๋ยว รับโอนเงินไม่ได้ หวย80 บาทมีจริงเนาะ ถ้ารัฐบาลทำได้ก็ดีนะ ถ้าจะทำมาทำได้อยู่แล้วแหละ80 บาทอ่ะ เดี๋ยวถ้าคิมกู้ไฟล์ไม่ได้ก็เอาจะเอาคลิปใน TikTok ลงแต่ดูก่อน กำลังกู้ไฟล์อยู่ช่วงรอที่มันกำลังกู้กินข้าวก่อนนะครับ อาหารเย็นคิมสบายสบาย ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย มีถั่ว ลูกไก่ถั่วแดง ลูกเดือย แช่ถั่วไว้ก็ หุงไว้หุงเสร็จก็เวลาจะกินก็เอามาอุ่น ไข่ต้มก็เป็นไข่ อะไรนะพะโล้ไข่พะโล้เขามีแพ็คสำเร็จเขามีขายแบบสำเร็จรูปเนาะที่แมคโคร ก็ไปซื้ออกไก่ก็เหมือนกันซื้อที่แมคโครหมดเลยครับมาตุนไว้อาหารเย็นสบายครับไม่ต้องคิดอะไรมากเลย มีหน้าที่อุ่นๆเวฟเวฟเวฟอย่างเดียว ตอนเย็นจะเน้นโปรตีนนะจริงๆอะ โปรตีนจากถั่วโปรตีนจากไก่ กินง่ายตอนเย็นนะสบายสบายตอนเย็นกินง่าย แต่อยากมีน้ำพริกกะปิ เพราะมีปลาทูนึ่ง ถ้าได้น้ำพริกกะปินี่สุดยอดเลย แต่เมื่อก่อนนะ สมัยก่อนต้องแบบ ข้าวเหนียวเงี้ย ตอนเย็นก็จะข้าวเหนียวส้มตำ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูทอด น้ำพริกหนุ่ม อะไรเงี้ย เมื่อก่อนนะ รู้สึกตั้งแต่กินแบบเนี้ย ข้าวเหนียวคิมไม่ได้กินประมาณ 2 เดือนแล้วอะ ไม่ได้แตะข้าวเหนียวเลยนะ ไม่ได้แตะข้าวเหนียวเลย พูดแล้วอยากกินข้าวเหนียว พรุ่งนี้พี่พาไปทำงานในวันเสาร์นะ หยุดวันอาทิตย์เขาสบาย หยุดวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ 3 วันสบาย งานราชการก็หยุดอย่างเงี้ยสบายอย่างเงี้ย เวลาวันหยุด ปกติถ้าแอดมินมาแล้วกินพร้อมกัน แต่วันนี้นางไปวิ่งนางจะกลับประมาณเนี้ยยังไม่กลับเลย ไม่ไหวหิว ดึกกว่านี้ไม่ไหว ไม่รอละ <laughs> เดี๋ยวให้นางมากินของนางเองกินเตรียมให้นางเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้อยู่บ้านเหรอครับ เดี๋ยวดูก่อนว่า จะไปหาที่กินกาแฟที่ไหน พรุ่งนี้หยุด แล้ววันอาทิตย์ก็จะทำคลิป basic เนาะ basic วันอาทิตย์ว่าจะไลฟ์สดเลยอ่ะ ถ้าไม่ไลฟ์ใน TikTok ละ ดูก่อนนะพี่พาถ้าเกิดว่าไลฟ์ใน TikTok เดี๋ยวเขาจะทักไลน์ไปบอก ถ้าเกิดว่าถ้าไลฟ์สดในเพจก็ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เพราะ basic นี่เวลาเราไลฟ์สด ในเพจอ่ะ มันจะมีโฆษณาขึ้นด้วย TikTok เดี๋ยวนี้ก็ยังไงก็ไม่รู้ เริ่มแบบ ดู TikTok นี่มีแต่ขายของอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรที่แบบน่าดูเลยอ่ะ เมื่อก่อนเราจะไปดูคนที่แบบมาพูด ให้ความรู้ มาพูดให้อะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้เวลาเราเลื่อนไปใน TikTok เจอแต่ขายของ ไม่ชอบดูอย่างนั้นอ่ะขายของเยอะเกินไป เดี๋ยวก็ขายของ เดี๋ยวก็ขายของ ไม่มีอะไรตลกตลก ไม่มีอะไรคอนเทนต์ที่แบบเป็นสาระแบบที่เราจะต้องนั่งดูได้ยาวๆอ่ะ ที่คิมไลฟ์ใน TikTok เพราะว่าอยากได้ผู้ติดตาม ถ้าคิมไลฟ์ใน TikTok อะ เวลาคนเข้ามาดูใน TikTok เขาจะดูว่า อ๋อ ครูเขามีแอโรบิก แล้วเราจะลิงก์ช่อง YouTube ไปที่ TikTok ด้วยไง เพราะว่าใน TikTok เขาจะมีลิงก์ YouTube เนาะ หรือคนเวลาเขามาดูเขาก็จะไปดูใน YouTube ได้อะไรเงี้ย ใช่ครับ ขายของเยอะ ใช่ ไม่ไหว Facebook ก็ขายของเยอะ ไม่รู้จะดูอะไร แต่ใน Facebook เดี๋ยวนี้นะ ชอบดูอาจารย์ชัชชาติ ผู้ว่ากรุงเทพชอบดูการทำงานของอาจารย์ชัชชาติ อาจารย์จะขึ้นไลฟ์แบบ แบบวันนี้อาจารย์อยู่ที่ทำงานนะ จะพาไปดูห้องทำงานอาจารย์ เสร็จแล้วไปดูกล้องวงจรปิด CCTV ดูจราจรกรุงเทพอะไรเงี้ย ชอบดูอย่างเงี้ย ชอบดูอาจารย์ เป็น FC อาจารย์ <laughs> รู้สึกว่าถ้าคิม ผู้ว่าคนนี้นะ ในความคิดคิมนะ ถ้าเรียกผู้ว่ารู้สึกมันจะห่างเหิน แต่ถ้าบอกว่าเรียกอาจารย์อาจารย์เหมือนมันคำว่าอาจารย์แล้วแบบมันสนิทกันขึ้น ถ้าเรียกว่าท่านผู้ว่าท่านผู้ว่ารู้สึกแบบมันห่างกันเนาะ มันรู้สึกแบบมันจะมีช่องว่างระดับชั้นบนหรือว่าผู้ว่าเขาอยู่ชั้นบน เราอยู่ข้างล่างเวลาเราเรียกผู้ว่าอย่างเงี้ยรู้สึกแบบเขาจะสูงสูงอะไรเงี้ย แต่เวลาเราเรียกแบบอาจารย์อาจารย์แล้วแบบมันสนิทใจที่จะได้เข้าไปคุยกับอาจารย์อ่ะ นี่คือเป็นคนเชียงใหม่ก็ยังอยากไปถ่ายรูปกับอาจารย์ด้วย มีพี่สมาชิกของเรานะพี่ติ๋มพี่ติมเจจูนะพี่ติ๋มพี่ติมเจจู มีได้ถ่ายรูปกับอาจารย์ด้วยอิจฉาอิจฉาถ้าไปกรุงเทพได้ต้องไปถ่ายกับอาจารย์แน่นอนเลย พี่พาได้ไปเจออาจารย์ครับฝากถ่ายรูปมากับฝากถ่ายรูปอาจารย์เซลฟี่กับอาจารย์มาด้วยนะ อยากอ่ะ อยากไปคุยกับอาจารย์ ได้ถ่ายรูปก็ยังดีเนาะหมดแล้ว เหลือปลาทูอีก3 ชิ้นกินไม่ไหว เดี๋ยวเก็บไว้กินต่อพรุ่งนี้ <laughs> โอเคขอบคุณครับ ทุกคนขอบคุณครับ ที่มาฟังครูคิมกินข้าวต้อง ขออภัยนะ ขออภัยนะครับที่กินไปด้วยไลฟ์ไปด้วยอาจจะเสียมารยาทนะครับ เพราะว่า ไม่ควรกินเวลาไม่ควรกินไปด้วยแล้วพูดไปด้วยนะครับ ขออภัยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ต้องรีบรีบทำรีบคุยกับพวกเรานะครับเดี๋ยวคิมจะไปทำภารกิจอย่างอื่นแล้วไม่ได้ขึ้นไลฟ์แล้วนะครับ รู้สึกมันเป็นความธรรมชาติดีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เฮ้ยครูคิมเสียมารยาทแบบกินข้าวไปด้วยคุยไปด้วยอย่างเงี้ยก็ขออภัยไว้ก่อนถ้าเกิดว่าคิดแบบนั้นนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับครูมากเดี๋ยวคิมลงไลฟ์ก่อนนะครับ ไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปตรวจการบ้านนักเรียนด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ